มึงได้เงินเดือนอยู่บ่ มึงนั่งเว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้อยู่นี่
บ่แล้วแม่ ผู้ใดสิมาจ่ายเงินเดือน คือสมัครสิดีแท้เว้าพื้นคนได้เงินเดือน
บ่จักแล้ว กูจังม่วนจังยินปานว่าได้เงินเดือน เบิ่งบ่สร้างหยังเลยนี่
มึง มื้อเช้ากูเข้าไปในบ้าน กูเห็นลูกแม่ใหญ่สีแหม
เป็นหยัง
ใส่ผ้าจังซี่
ป๊าด
นั่งบ่เอาหอนทางใต้เด้มึง
จำดากบ่
เว้ย เบิดเท่านั้นแล้ว
เฮ้ย มึงก็ไปลองใส่เขา
เฮ้ย กูบ่หาญใส่ดอก
มึงก็ใส่เบิ่งติล่ะ
เฮ้ย มึงก็เว้าคือมื้อนั้นแฮงใส่ไปวัดกว่ามึง
บ่ อุ้ย อันนั้นจังหาญ
กูละรับบ่ได้ กูรับบ่ได้
แน่ บ่มีคนถ่วงมันเลยบ่
อุ้ย เขาก็เว้าจุบซิบอยู่หั่นล่ะ เขาหาบ่กล้าถ่วงก็น่า
แม่ใหญ่อันนี้จะได้จะบอกลูกบอกเต้าเนาะ มึงว่าบ่
เออ จังได๋จังหูจังให้ลูกเต้าก็เป็นจังซี่เนาะ
แม่น บัดนี้ อันให้มันแต่อีปุ๋ยคุมโรงเรียนใดมึง
อีปุ๋ยอีก
เออ
เอาอีกบัดนี้
ผู้ชายมาเฮือนบ่ซ้ำน่ะ
ป๊าด คือมาคักมาแน่แท้บัด
เขาสวยเลือกได้มึง บ่คือแต่เฮาใด
แม่นบ่
เออ รุ่นจับสลากได้
โอ้ย อย่าเว้าหลาย กูสวยว่าซั่น กูก็ยังบ่เห็นเฮ็ดจังซั่นเนาะ
เออ พวกแต่เฮามันสวยธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษจังซี่
แม่น มันถืกความมึงแล้ว สวยธรรมชาติลงโทษนั่น
คักๆ อยู่ดอก เขาว่าซั่น
ก็สร้างเขางามก็สร้างเขามึง กูบ่อันนี้ดอก สวยศัลยกรรมนั่น
มึงก็ฮู้ว่าเขาไปศัลยกรรม
แม่ก็เกินเลิศ ไปศัลยกรรมมาบักอย่างหน้าตาดี มึงอยากฮู้ว่ามันศัลยกรรมบ่ศัลยกรรม มึงก็แนมเบิ่งหน้าลูกมันติล่ะมึง ย่างนำกันมึงมันแนมเบิ่งให้ก็บ่แม่นพ่อแม่ลูก
แม่นบ่ เออ โอ้ กูต้องไปซ่อมมึงแล้วบัดนี้ว่ามันเฮ็ดมาบ่
เออ มึงได้ข่าวใหม่บ่หมู่มึง เพื่อนสาวมึง
อีใด
ทางท้ายบ้านน่ะ เขาเป็นสายฝอ เขาได้ผัวฝรั่งในมึง
แม่นบ่
เออ
กูละ
อันหมู่สูนั่นเว้าอีหยังกันก่อแม่
อ้าว
ฮะ มึงได้เงินเดือนอยู่บ่ มึงนั่งเว้าพื้นผู้นั้นผู้นี้อยู่นี่
บ่แล้วแม่ ผู้ใดสิมาจ่ายเงินเดือน คือสมัครสิดีแท้เว้าพื้นคนได้เงินเดือน
บ่จักแล้ว กูจังม่วนจังยินปานว่าได้เงินเดือน เบิ่งบ่สร้างหยังเลยนี่
ได้เงินเดือนก็ดีแล้วเนาะ
ไผเขาสิมาจ่ายเงินเดือนให้ยาย
เออ
โอ้ย จักแล้วเห็นเว้า โอ้ย คิดว่าจะแม่นได้ผู้ละหลายบาทอยู่ หลายร้อยอยู่แม่
ห่วย จะมาสร้างว่าแท้ละแม่
ห่วย กะซั่นจะมาสิมาดูนั่งเว้าอีหยังล่ะนี่ คือจังบ่มีเวียกมีงาน ก็เรียกว่าหมู่สูได้เงิน
เขาเอิ้นว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
โอ้ย หมู่สูบ่ได้อีหลีบ่เงินเดือนนั่น
บ่แล้ว
เอ้า มันก็ทันเหตุการณ์บ้านเมืองแน่สันตัว
ไผก็สิมาจ่าย เว้าไปได้เลย
โอ้ย กูก็ว่าแต่หมู่สูได้ สนุกเบิ่งแน่หม่องนั่งซุ่มกัน เอาซะเหลือเกิน ก็จะมีรายได้เข้าถงตี อุ้ย ให้พากันหนีเด้อ ถ้าบ่ได้เงินเดือนนั่นเด้อ ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ มันแฮ่งแต่บ่อึดหม่องเฮ็ดนี่ พอสิได้เงินมาอันกินมาอยากเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าหน่อยๆ นะ แล้วอีหยังจังฮู้มานั่งเว้ากันปานมีเงินเดือนนี่แหม
ไปไปซะซั่น
หนีกัน
โอ้
ย โพด เด็กน้อยซุมื้อนี่ เว้ากันสุมหัว เว้าผู้นั่นผู้นี่ เว้าอีจั่งซั้นจั่งซี้ บ่แล้วบ่ทั่ว มันก็โพดไปเด้อ กูได้ยินกูก็หมึนกูตั๋ว โอ้ย